สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรี ขอประกาศเกียรติคุณสำหรับกลุ่มบุคคล ผู้อุทิศตนช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม รับมอบโล่เพชรมือบนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเกียรติประวัติดังนี้ นางรัตยา มนูนดาหวี นายกสมาคมสตรีมุสลิมภาคใต้ นายกสมาคมมุสลิมะห์และเยาวชนสตูล และผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนพัฒนาการศึกษามูลนิธิ อาศัยอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล มีผลงานและบทบาทที่โดดเด่น ดังนี้ อุปถัมภ์เยาวชน สตรีและคนชรา ที่ได้รับความเดือดร้อน ไร้ที่อยู่อาศัย ป้องกันการใช้ความรุนแรงต่อเด็กและสตรี นำพาเด็กและสตรีที่มีปัญหาให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมและการเยียวยา ตลอดจนการบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวผู้ประสบภัยในโอกาสต่างๆ นายกิจจาพัฒนระพีเลิศ อาศัยอยู่ที่ถนนลาดพร้าว แขวงจอมพล เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร มีผลงานและบทบาทที่โดดเด่นดังนี้ เป็นนายประกันให้กับผู้ลี้ภัย โดยไม่เลือกชาติ ศาสนา และเพศ รวมทั้งระดมทุนทั้งส่วนตัว และจากเครือข่ายที่รู้จัก เพื่อประกันตัวผู้ลี้ภัย ช่วยเหลือเด็กและครอบครัวที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรอื่น คุณกิจจามีจิตอาสาช่วยเหลือเด็กผู้ลี้ภัย ทั้งที่อยู่ในห้องกัก และเด็กที่อยู่โดยลำพัง หรือผู้ปกครองของเด็กอยู่ในห้องกัก คุณกิจจาทำงานช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมากกว่า สิบ ปีโดยไม่เหน็ดเหนื่อย นายเอกชัยเนติภูมิกุล อาศัยอยู่ที่ถนนอิสลามบำรุง ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีผลงานและบทบาทที่โดดเด่นดังนี้ ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ลี้ภัยในศูนย์อพยพ และผู้หลบหนีเข้าเมืองจากวิกฤตทางสังคมและเศรษฐกิจ การถูกกดขี่ข่มเหงจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาอาศัยในเขตชุมชนอำเภอแม่สอดและอำเภออื่นๆ ยึดหลักการศาสนานำมาแก้ไขปัญหาผู้เดือดร้อนทุกชาติศาสนาอย่างเท่าเทียมกัน โดยเป็นผู้ดำเนินโครงการต่างๆ เช่น ทำสุนัตแก่เยาวชนที่อยู่ในศูนย์อพยพ โครงการกุรบานเพื่อผู้ต้องขัง มอบถุงยังชีพ เสื้อผ้าสนับสนุนศูนย์เรียนรู้ ให้คำปรึกษาทางสังคม ยกระดับสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน โดยเฉพาะในมิติของศาสนา ผลักดันสร้างมาตรการกลไกทางสังคมในการแก้ปัญหาทางสังคม ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว โดยนำหลักทางศาสนามาปรับใช้กับกฎหมายบ้านเมือง เช่น การหย่าร้าง การกระทำรุนแรงในครอบครัว โดยการมีระบบการยื่นเรื่อง ระบบการไต่สวน เจรจาไกล่เกลี่ย ยุติปัญหาอย่างเป็นระบบ อบรมเยาวชนสมานฉันท์รู้สำนึกความเป็นชาติ อยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม นายสิทธิ์แก้วนิยม หรือคุณฟาริส อาศัยอยู่ที่ตรอกโรงภาษีเจริญกรุง สามสิบหก แขวงบางรัก เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร มีผลงานและบทบาทที่โดดเด่นดังนี้ ช่วยเหลือเด็กกำพร้า เด็กยากไร้ เด็กขาดที่พึ่ง ได้รับการบริจาคที่ดินวะกัฟจากผู้อุปการะคุณในกรุงเทพมหานคร นายอนุรักษ์มะลิกัน อาศัยอยู่ที่ตรอกวัดม่วงแคเจริญกรุง สามสิบสี่ ถนนเจริญกรุง แขวงบางรัก เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร มีผลงานและบทบาทที่โดดเด่นดังนี้ ทำงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยมายาวนาน ทุ่มเทลงพื้นที่ เป็นอาสาสมัครของศูนย์นรินทรส่วนพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลของคุณหมอพรทิพย์ ที่วัดย่านยาวช่วงสึนามิ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและอัคคีภัย ทั้งในกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัด บางครั้งลงพื้นที่ยาวนานกว่า สอง เดือน เปิดโรงครัวอาหาร แจกจ่ายแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่ลุมพลีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทำกิจกรรมในพื้นที่มัสยิดฮารูน ประสานงานให้คำปรึกษาแก่อปปรบางรัก เป็นอปปรบางรักรุ่นที่สอง และให้คำปรึกษาแก่มูลนิธิฮารูน เพื่อลงพื้นที่ดับเพลิงและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากไฟไหม้